สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น B สองสี่สี่ศูนย์ ตัวแกร่งตัวเล็กจากแดนญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบสี่ แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ซีซี ขับเคลื่อนสี่ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลาค่ะกับสินค้าใหม่ของเรา ช้างส้ม ตัวเล็กกระทัดรัด น่ารักพร้อมใช้งาน คูโบต้า B สองสี่สองศูนย์ ตัวนี้จดทะเบียนปี ห้าสอง นะคะ รถจดทะเบียนปี ห้าสอง สภาพสวยๆ มาพร้อมกับชุดหางตัดหญ้าของใหม่นะคะ ตัวนี้หนูติดตั้งเป็นตัวหางตัดหญ้าของใหม่ไว้ให้นะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ สภาพสวยๆ สีสันงามๆยางสวยทั้งสี่เส้นนะคะสำหรับตัวนี้นะ สภาพยางสวยทั้งสี่เส้นค่ะ คูโบต้า B สองสี่สองศูนย์ รถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะคะ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันค่ะ เรียกว่ารถสภาพสวยๆนะคะ ตัวนี้คูโบต้า B สองสี่สองศูนย์ ค่ะ เครื่องยนต์งามๆนะคะ ตัวนี้เป็นสามสูบนะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะสำหรับคูโบต้า บี สองสี่ มาอีกหนึ่งคันค่ะ ชั่วโมงทำงานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถสวยทำงานน้อยค่ะ เจ็ดร้อย กว่าชั่วโมงสำหรับตัวนี้นะ สภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้นะคะดูบริเวณใต้เบาะกันนิดนึงค่ะ นี่เลยค่ะ รถสภาพสวยๆนะคะ ตัวสีสันนะคะ เป็นสีสันเดิมๆนะคะ ด้านท้ายก็งามๆค่ะ พี ที โอ พร้อมนะคะ พร้อมปั่นเลยค่ะ คันนี้หนูเกาะตัวตัดหญ้าใหม่ไว้ให้ด้วยสำหรับคูโบต้า บี สองสี่สองศูนย์ คันนี้ รุ่นนี้ Made in Japan นะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ผลิตในประเทศญี่ปุ่นนะคะสำหรับคันนี้จดทะเบียนมิถุนาปีห้าสองนะคะเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนค่ะ ตัวรถพร้อมกับหางตัดหญ้าใหม่ ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกใจเรื่องราคาคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยค่ะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ